สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงเที่ยงของมื้อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนเมษายนนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ พี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่ สามแปด นะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ ปู่เล่ามีแนวทางมาฝากนะคะ พี่น้องคะอ่าล่าง เม็ดเดียวนะคะ ปูแล้วไหล่างเม็ดเดียวแล้วก็มีแนวทางของลูกสาวปูมาฝากพร้อมพี่น้องคะเอาแนวทางช่วงเที่ยงนี้นะคะ ของปู่ สามแปด ค่ะสีแดงมาเป็นตัวใด ไปพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ ปู่คะกราบนมัสการค่ะ
เออเจริญพร
ค่ะปู่ ปู่สำบายดีนะคะปู่
ใกล้แล้วล่ะ
ค่ะปู่ เป็นอัน
หก หกไข่ได้หกไข่ล่าง
หกท่าล่างดีค่ะปู่
หกไข่ล่างหนึ่งหก
ค่ะ
หนึ่งหกตัวเดียวเน้นๆ
ค่ะปู่
<laughs> เลขบนเด่นสี่หลักสิบ สี่ หก สี่ สี่แปดสี่เก้าเน้นสี่เก้า
ตัวใดแน่ก็ค่ะปู่คะ
สี่สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าเน้นสี่เก้าตัวเดียวด้วยบน
สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าเน้นสี่เก้าตัวเดียวบนค่ะปู่คะ
สี่บนหลักสิบ
อ่าสี่ หลักสิบนะคะปู่
แม่นแหละ
ค่ะปู่
<laughs> แน่นอนเด้อแน่นอน
แน่นอนสวัสดีค่ะปู่
แน่นอนหลักสิบสี่บนอย่างเดียว
ค่ะ
สองสี่เก้า
สองสี่เก้าค่ะปู่
นั่นแหละที่เก้าที่ที่แปดที่เจ็ดล่อง
ค่ะ
มีส่วนนั้นแหละเลขบนหกท้ายเด้อบ่ถือโอ้เลขล่างหกท้ายคันบ่มีหกคันบ่มีหกดูท้ายก็บ่ถือเลขนี้
ค่ะปู่
ถือดีดี
<laughs>
หลักหน่วยถูกถือดีดี
ค่ะ
หลักสิบมันก็ หนึ่งกับสามเอา หนึ่งหกตัวเดียว
อัน
แน่น
หลักสิบหนึ่งกับสามหน่วยตัวใดเนาะคะปู่
หน่วยหกตัวเดียว
หน่วยหกตัวเดียวสิคะ
แม่นละล่างหกตัวเดียว
ค่ะ ค่ะปู่
มีเสน่ห์ละ
ปู่อันบัดนี้ลูกสาวตัวใดคะปู่ลูกสาวปู่มักตัวใดคะ
มันมันก็มัก เลขหกนี่ละ เลขหกท้ายเลขล่าง
ค่ะ
มันถือว่ามันถือแปดหามันว่าหนึ่งหกนี่แหละงวดนี้ก็ได้มันเข้ากันอยู่
อืมค่ะปู่
มันถือแปดหามันหัน
ถึกแปดหาวัสดีค่ะปู่
มันถือแปดหาล่างบาทนี่มันหกหนึ่งหกท้าย
โอ้ค่ะปู่
อ่าหกท้ายมันว่า
ค่ะ
อ่าซื้อบ่ซื้อหกท้ายบ่ถือเลขได้ฉันบอก
โอ้ ค่ะปู่ หกถ่ายล่างเนาะค่ะปู่
แม่นแล้วมันถืออยู่ต้นนี่ มันบอกถืออยู่ต้นเสร็จแล้ว
อืม
มันถือว่าหันมันก็ถือแปดหาเด้อ
ค่ะ
เลขเล่านี่แม่งถือคู่คู่มือ
เอ้าเลขลาวเพิ่นเอามาแต่ไสค่ะปู่
มันเฮ็ดเอาแล้ว
เฮ็ดเอาไทยนี่เพิ่นก็เฮ็ดเอาบ่ค่ะปู่
เออมันอ่านปูแห่งบ่หัวซาน้ำว่าเลขเล่า
โอ้หวัดดีค่ะโอ้ลาวเพิ่นก็ได้ถูกติค่ะปู่
มันแม่น มันถือคู่มือแล้ว
อืมเอาลาวมื้อนี้อันมื้ออื่นนี่เพิ่นได้ตัวใดล่ะค่ะปู่ปู่ได้ถามเพิ่นบ่
ผมว่า ถามมัน <laughs> ปูปูบ่สนใจนะเลขเล่า
โอ้ปู่สนใจแต่รัฐบาล
เกิดว่าอาจารย์ว่าห้วยถือรู้ปันจะไปหาเฮ็ดได้อว่าซั่น <laughs> อาจารย์บอกมันว่า
ค่ะ
ถือเลขรู้ปันบ่แม่นแนวเด้ว่าซั่น
<laughs> ค่ะปู่แม่นอีหลีดิลูกสาวปู่ถูกดีดีนะคะปู่
ดีถือเลขเล่าแล้วมันถือดีคักหลาย
อืม
มันถือดีดีเด้ถือเลขเล่า
ค่ะ
นั่นล่ะงวดนี้มันก็ว่าหกถ่ายเลขล่างหกถ่ายได้บ่มีหกถ่ายล่างก็บ่ถือเลขละงวดนี้ก็ได้
อืมค่ะปู่
หนึ่งหกหนึ่งหกใส่รวดหนึ่งหกนี่ล่ะ
ค่ะ
อ่านสามหกนั่นมันเป็น มันเป็นมาดูโหด
ค่ะปู่
ใส่ ใส่หนึ่งหกหนึ่งหกถ่ายหาใส่เอารวดหกถ่ายเรียนถ่าย
ค่ะ ค่ะ
เลขล่างถ่ายหกจ้ะ
ค่ะ
นี่เอามีแค่นี้ละ
จ้าปู่ขอบคุณปู่หลายๆนะคะกราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ
แน่นอนเด้อเลขบนก็ได้
ค่ะ
ทีนี่ที่เหรียญมาแห้ง
ค่ะ
เลขบนมาที่ลักทิพย์เด้อ
ค่ะ
เอาแค่นี้ละ
จ้าปู่ขอบคุณปู่ค่ะกราบนมัสการนะคะสาธุค่ะ
อย่าลืมพร
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจาก ปู่ 38นะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะปู่เล่ามาสรุปให้ฟังนะคะพี่น้องสำหรับแนวทางเนาะชุดชุดบนนะคะชุดบนเด่น C นะคะแล้วก็ C นี่อยู่หลักสิบพร้อมนะคะสำหรับอ่าชุดบนนะคะพี่น้องคะ จับคู่ค่ะมื้อนี้มี สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สอง สี่ เก้านะคะพี่น้องคะ สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สอง สี่ เก้าแล้วก็ล่างหนึ่ง หกนะคะพี่น้องคะหลักสิบล่างนะคะหลักสิบล่างมีหนึ่งกับสามหลักหน่วยล่างมีหกนะคะปูเราก็เลยจับคู่นี่หนึ่งหกปูละมักหนึ่งหกตัวเดียวแต่ว่าถ้าถ้า พี่น้องบ่มักหนึ่งหกเนาะก็เอาสามหกก็ได้นะคะเพราะว่าหลักสิบนี่มีสามพร้อมนะคะมีสามกับหนึ่งเนาะพี่น้องแต่ว่าหลักหน่วยนี่มีตัวเดียวนะคะถ้าบ่มักหนึ่งหกก็เอาสามหกใส่นะคะพี่น้องคะ แต่ว่าปูละว่าสามหกนี่มาดูแล้วปูเราเลยเอาเราก็เลยเอาหนึ่งหกนะคะพี่น้องคะวันนี้นะคะลูกสาวปูเราก็ได้มาตรงกันกับปูพอดีคือหนึ่งหกค่ะพี่น้องคะเอาจังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมด้วยพี่น้องสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะแนวทางจากปู่ 38นะคะพี่น้องคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่ 38มื้อนี้นะคะที่ปู่เล่านำมาเว้าสู่ฟังนะคะพี่น้องคะ อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งปู่ละว่าถ้าซื้อบ่ติดซุมนี้บ่ได้เงินนะคะซื้อจังได้ก็บ่ได้เงินถ้าซื้อบ่ติดซุมนี้นะคะปู่ละว่าจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ นำไปพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับแนวทาง มื้อนี้นะคะแนวทางจากปู่ 38นะคะพี่น้องคะสำหรับแนวทางของปู่ 38นี่แอดโทรหาปู่แต่เมื่อวานนี่เด้อพี่น้องช่วงบ่ายๆบัดนี้แอดลงบ่ทันนะคะพาพี่น้องครับเพราะว่าเมื่อวานนี่แอดออกไปถ่ายคลิปข้างนอกก็เลยกลับบ้านมาค่ำแน่จักหน่อยบ่ค่ำดอกพี่น้องประมาณบ่ายบ่ายกว่าๆแล้วก็ มันก็เลยลงบ่ทันนะพ่อพี่น้องค่ะเพราะว่ามีหลายหลายคลิปนะพ่อพี่น้อง เอาจังไดก็นำไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะแนวทางจากปู่ 38นะคะพี่น้องคะทางช่อง นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลมื้อนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทาง จากปู่ 38นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะ อ่าถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ มื้อนี้ฮ้อนแต่เช้าเลยเนาะพี่น้องว่าบ่คะฮ้อนแต่เช้าๆเลยมื้อนี้นะคะ อ่า หกโมงนี่ก็แดด แห้งแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องคะตีห้าครึ่งนี่แจ้งปาน ปานหกโมงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะตีห้าช่วงตีห้านี่แจ้งแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอ่าหน้าร้อนนี่แจ้งเร็วเร็วบ่คือหน้าหนาวเนาะพี่น้องเนาะเป็นทรงมืดๆอยู่นะคะถ้าเป็นหน้าหนาวหกโมงก็ยังบ่แจ้งอันนี้หกโมงตีห้าแจ้งปานหกโมงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสวยเร็วนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาก็มีประมาณนี้ได้อพี่น้องเด้อก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้จากปู่ 38นะคะพี่น้องคะอ่าบัดนี้ไอ้ก็มีเรื่องมาเว้าสู่ฟังคือเก่าพี่น้อง อันสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่บ่ทันได้รู้เนาะ แอดลงแนวทางอ่า เพื่อนบ้านตำลาวแอดลงทางช่องเบิ่งแล้วรวย channel เด้อพี่น้องเด้อให้พ่อแม่พี่น้องเข้าไปติดตามทางช่องเบิ่งแล้วรวย channel นะคะพิมพ์ว่าเบิ่งแล้วรวย เบิ่งแล้วรวยเนี่ยมันก็สิขึ้นเลยนะคะทั้งเบิ่งแล้วรวย สี่ห้าหกแล้วก็เบิ่งแล้วรวย channel ให้พ่อแม่พี่น้องอ่า เอฟ ซี ผู้ใดนะคะอ่าอยากสิเบิ่งแนวทางลาว ที่เบิ่งแล้วรวยลงนะคะให้เข้าไปเบิ่งในเบิ่งอ่าเบิ่งแล้วรวย channel นะคะเพราะว่ามีแอดเห็น อ่า เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาอยู่ว่าขอแนวทางตำลาวเนาะแอดก็ตามให้อยู่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าให้พ่อแม่พี่น้องไปติดตามทางช่องเบิ่งแล้วรวย channel นะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ก็มีแนวทางมาฝากคือเก่าสำหรับแนวทางตำลาวนะคะแล้วก็มีแนวทางของปู ปูภาษามาฝากนะคะปูภาษามื้อนี้คลิปนี้เราเปลี่ยนชื่อเป็นปู อ่าหวยขาแข็งแล้วเด้อพี่น้อง จังใดก็ให้ไปอ่าติดตามเบิ่งทั้งเบิ่งแล้วรวย channel นะคะ พ่อพี่น้องคะเอาสำหรับแนวทางมื้อนี้ของปู่ สามแปด นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงซ้ำนี้นะคะ พี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ